เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับวิจัยระบบคัดลอกพระสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 2153 ถึงตอนที่ 2154 นะครับผมเอาละครับเรื่องการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานกันดีกว่าครับ บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปเดินทางมาแล้วจากนั้นเถิดนี่มันเกินความคาดหมายของพระพุทธบรรดาคนก่อนหน้านี้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปได้ออกจากอาณาจักรขั้นสูงช้างไปซึ่งไม่รู้ว่าเขานั้นเดินทางไปที่ใดจึงทำให้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ภูเขาที่แท้จริงได้ทำการขโมยแสงแห่งใจชั่วจากอาณาจักรขั้นสูงช้างไปป่าแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปจะเดินทางกลับมาแล้วและเมื่อเขาดูว่าพลังปานสีม่วงต้นกำเนิดที่ดำปานได้ถือกำเนิดขึ้นมาภายในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงเขาก็รีบเดินทางมาในทันทีเพื่อทำการครอบครองแสงสีม่วงต้นกำเนิดที่ดำปานของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงคารวะบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปบรรพบุรุษจำบันท่านหนึ่งได้กล่าวมาด้วยความเคารพเมื่อต้องเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษจำบันขั้นหกพวกเขาไม่กล้าที่ทำต่อยุงพระจอพวกเขานี้ต้องแสดงความเคารพออกมาเท่านั้นบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปไม่แม้แต่จะต้องมองดูบรรพบุรุษจำบันเหล่านี้เขาได้กล่าวขึ้นมาด้วยเสียงที่เย็นชาว่าพลังปานสีม่วงต้นกำเนิดจิตบันดีข้านั้นต้องการปานใบหน้าของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เที่ยวกับว่างป่าได้เปลี่ยนไปนี่คือพลังปานสีม่วงต้นกำเนิดดำปานนอกจากนี้มันยังเป็นพลังปานสีม่วงต้นกำเนิดดำปานอันแรกที่ถือกำเนิดขึ้นภายในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงและถ้าหากคุณโชคดีพวกเขาก็อาจจะสามารถให้กำเนิดบรรพบุรุษดำปานขั้นหกขึ้นมาได้แล้วเขาจะมอบบ้านให้กับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปได้อย่างไรบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปนี่คือพลังปานสีม่วงต้นกำเนิดที่ดำปานของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงต้องไม่ทำเส้นกันไปอย่างนั้นเลยและพันธมิตรตำนานที่ดำปานก็ยังกำหนดเอาไว้ว่าบรรพบุรุษจำบันขั้นหกจะไม่รับอนุญาตให้ทำอะไรกับเราผู้ตนที่ทำกลัวขอบเขตบรรพบุรุษจำบันขั้นที่หกถึงข้างบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ที่ของป่าได้กล่าวขึ้นมาแม้ว่าเขาจะไม่อยากทำให้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปคุณเครือแต่เพื่อความประโยชน์ของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงเขาทำได้เพียงบังคับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปเท่านั้นกฎเกณฑ์ดังกล่าวจากนั้นเถิดบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปได้ทำการหัวเราะเยาะข้าจะไม่ได้ทำการสังหารบรรพบุรุษจำบันคนใดเลยข้าแค่ต้องการพลังปานสีม่วงต้องกำเนิดที่ดำบันเท่านั้นทำไมเจ้าอยากจะแย่งชิงพลังปานสีม่วงต้องกำเนิดดินบันอย่างนั้นเลยแต่ใดที่เจ้าสามารถแย่งชิงมาได้มันนั้นก็จะเป็นของเจ้าการแสดงออกของพระพุทธบันหลายคนได้เปลี่ยนไปการที่พระพุทธบันขั้นที่หกมาเข้าร่วมในการแย่งชิงพลังปานสีม่วงต้องกำเนิดที่ดำปานตัวตนของพวกเขาจะมีความหวังที่จะสามารถแย่งชิงสมบัติดังกล่าวมาได้อย่างไร ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งของพวกเขาได้มันเหมือนกับอยู่คนละโลกถ้าไม่ได้มีความสามารถก็ออกไปซะบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างป่าที่แก่เกินไปที่จะพูดเรื่องไร้สาระกับบุคคลเหล่านี้ถ้าไม่ใช่เพราะกฎเกณฑ์ของสมาพันธ์ตำนานที่ดำปานเขาก็คงจะทำการกดตราบรรพบุรุษบรรดาดีด้วยการลงมือเพียงแค่ครั้งเดียวไปแล้วสั้นๆก็คือเขาได้ทำการตัดสินใจที่จะครอบครองพลังปราณสีม่วงต้นกำเนิดที่ดำบันดังกล่าวไปแล้วแสงแห่งไทยชั่วเคยถูกใช้ไปด้วยบรรพบุรุษดำบันขั้นหกถึงขั้นของอาณาจักรขั้นสูงช้างไปมาก่อนแต่โชคร้ายที่ฝ่ายนั้นล้มเหลวดังนั้นอาณาจักรขั้นสูงช้างไปจึงต้องการพลังปราณสีม่วงต้นกำเนิดที่ดำบันอย่างเร่งด่วนบางทีพวกเขาอาจจะสามารถให้กำเนิดบรรพบุรุษดำบันขั้นหกขึ้นมาได้ในทันทีและด้วยการกำเนิดของบรรพบุรุษดำบันขั้นหกอีกคนหนึ่งความแข็งแกร่งของอาณาจักรขั้นสูงช้างไปก็จะพุ่งสูงขึ้นและในทางกลับกันหากมอบบันให้กับอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงและมีบรรพบุรุษดำบันขั้นหกที่กำเนิดขึ้นมาภายในที่แห่งนี้มันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับอาณาจักรขั้นสูงช้างไปพวกเขานั้นไม่อยากจะเห็นมันในเวลานี้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปกำลังจะคว้าเอาพลังปราณสีม่วงต้นกำเนิดที่ดำบันในทันทีและเลือกที่จะสนใจบรรพบุรุษดำบันเหล่านี้แต่อย่างไรก็ตามในขณะนี้ก็มีเรื่องหนึ่งมาทำการดุจจากบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปเอาไปบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปพลังปราณสีม่วงต้นกำเนิดที่ดำบันนี้เป็นของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงก็ไม่สามารถแย่งชิงมันไปจากคาตาคนที่เดินทางมาก็คือเย่เทียบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบดูที่แห่งนี้แล้วจึงนั้นเจอบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ที่ว่างเปล่าไม่ได้มีความสุขมากนักแต่เขานั้นรู้สึกกังวลมากกว่าในกรณีที่ทำให้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปกว่าขึ้นป่าบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปอาจจะทำการสังหารบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบแม้ว่าสมาพันธ์ตำนานจะดำปานจะทำการลงโทษบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปแต่อย่างมากที่สุดก็คงจะทำการคุมขังเขาเท่านั้นพวกมันคงจะไม่ทำการสังหารบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปอย่างแน่นอนในเวลานี้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบไม่ควรเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปก็คือผู้นำของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบอย่างนั้นเถอะมีเขาเรียกกันว่าเจ้าเป็นบุตรบรรขั้นหกถึงขั้นที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้อย่างนั้นเถอะฮ่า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 ข้าเคยเห็นบรรพบุรุษดำบันหลายคนที่อ้างว่าเป็นบรรพบุรุษดำบันขั้นหกถึงขั้นที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะได้แต่มันก็เพียงแค่คำโอ้อวดพวกมันเหล่านั้นต่างกระโดดฆ่าทำการสังหารทั้งหมดบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปได้ยิ้มออกมาและทำการเดาะเจอบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไป ข้านั้นต้องการพลังปราณสีมนต้นกำเนิดในวันนี้ด้วยเช่นกันแต่หากเจ้าไม่เดินทางจากไปข้าก็คงจะทำได้เพียงเอาชนะเจ้าเพื่อทำการบังคับเจ้าต้องด่านเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับฮ่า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 เจ้าจะทำการบังคับข้าอย่างนั้นหรือเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าสังหารเจ้าหรือไม่แม้ว่าสมาพันธ์ตำนานที่ดำปานจะอนุญาตให้ข้าทำการสังหารบรรพบุรุษบางขั้นหกกึ่งข้าแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่หากข้าทำการสังหารเจ้าจริงๆบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปได้ทำการทรยศเย่เทียนอีกครั้งถ้าอย่างนั้นก็มาทำการต่อสู้กันเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไปและดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่เต็มใจที่ทำการเคลื่อนไหวด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้เย่เทียนได้ทำการแย่งชิงพลังปราณสีมนต้นกำเนิดที่ดำบันในทันทีและเมื่อเห็นชาดังกล่าวบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปก็ไม่ได้ลังเลอีกต่อไปอาณาเขตสีดำแห่งดานเย่เทียนได้ใช้ทักษะปรมาจารย์ปัจจุบันแห่งชีวิตนี้เพื่อทำการปิดกั้นบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปในขณะนี้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปมีท่าทีที่ดูถูกค่อยๆทำการขึ้นไปเพื่อทำการจะกระชากอาณาเขตสีดำแห่งดานด้วยหมัดเพียงแค่ครั้งเดียวของเขาแต่อย่างไรก็ตามตู้เขาสามารถทำให้อาณาเขตสีดำแห่งนั้นเสียเทือแต่มันก็มีสัญญาณอะไรว่ามันได้ถูกทำลายออกจากการในเวลานี้ใบหน้าของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปได้เปลี่ยนไปนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ทำการโจมตีเต็มกำลังแต่แค่การโจมตีทั่วไปจากความบุตรจำบังขั้นหกมันก็สามารถสังหารบรรพบุรุษจำบังขั้นหกของข้างในขอบเขตสูงสุดได้ในไม่กี่วินาทีและยิ่งไปกว่านั้นเขาได้กลายเป็นบรรพบุรุษจำบังขั้นหกมาเป็นเวลาที่ยาวนานนับไม่ถ้วนดังนั้นเขาเพียงของเขาจึงไม่ได้อ่อนแอร่างที่ดำบันแห่งดานภายใต้การเพิ่มพลังของทักษะปรมาจารย์ที่ดำบันเพียงสุดนี้เย่เทียนก็ได้ทำการโจมตีด้วยแสงสีทองอันใดที่สุดของเขาในทันที ตูมแสงสีทองอันใดที่สุดได้ทำการปะทะเข้ากับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างป่ายทำให้ร่างกายของเขานั้นแตกต่างแต่ไม่นานร่างกายของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างป่ายก็ได้ฟื้นตัวและสงครามก็ได้ดำเนินการต่อไปแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับเย่เทียนแต่บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างป่ายกลับถูกกดดันด้วยไฟตีและรับบาดเจ็บด้วยไฟเดียวเช่นกันแม้ว่าความเร็วในการฟื้นตัวของเขานั้นจะรวดเร็วไปอย่างมากแต่เขาไม่สามารถทำลายเย่เทียนได้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าอายและโดยไม่คาดคิดแสงสีทองที่ได้สิ้นสุดของเย่เทียนก็ได้ทำลายสมบัติป้องกันที่ดำบานบนร่างกายของบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปให้ทันทีดังนั้นพลังป้องกันของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปจึงได้ลดลงไปอย่างมากในเวลานี้และเมื่อเวลาผ่านไปอาการบาดเจ็บของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไป ก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเขานั้นค่อยๆอ่อนแอลงเรื่อยๆและในที่สุดหลังจากที่ผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ชางไปก็ทำการฉีกกระชากกำแพงความกล้าของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงและทำการหลบหนีไปยังทะเลสีดำที่ดำปานใช่แล้วเขาเลือกที่จะทำการหลบหนีเมื่อเห็นฉากดังกล่าวบรรพบุรุษจำบังขั้นหกกึ่งขาดที่ทำการเฝ้าดูอยู่ก็ตกตะลึงบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบสามารถชนะบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ช้างไปได้จริงอย่างนั้นเถอะพวกเขาไม่เคยเชื่อมันแม้แต่น้อยนั่นคือบรรพบุรุษจำบังขั้นหกที่โด่งดังภายในภูมิภาคที่ดำบันทั้งหมดแต่เย่เทียนดันเป็นเพียงบรรพบุรุษจำบังขั้นหกหนึ่งขั้นเท่านั้นบรรพบุรุษจำบังขั้นหกกึ่งขาดสามารถต่อสู้ระดับและเอาชนะบรรพบุรุษจำบังขั้นหกได้จริงอย่างนั้นเถอะนี่มันเป็นไปได้อย่างไรบรรพบุรุษจำบังท่านหกทุกคนจะถูกเรียกว่าบรรพบุรุษเต่าพวกเขานั้นคือปรมาจารย์ที่แท้จริงของภูมิภาคที่ดำบันทั้งหมดแต่การทำประโยชน์ดังกล่าวกับถูกเย่ที่เอาชนะตานี่เป็นการทำลายสถิติของภูมิภาคที่ดำบันทั้งหมดเนื่องจากการต่อสู้ดังกล่าวได้เกิดขึ้นภายในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงและอยู่ในอาณาเขตสีดำพญานาคของเย่เทียขอบเขตความสูญเสียนั้นจึงไม่มากนักมันไม่ได้สร้างความเสียหายครั้งใดให้กับอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงข้าจะเอาพลังปราณสีม่วงเจ้ากำเนิดเจนบันนี้ไปพวกเจ้ามีความเห็นเป็นอย่างไรเย่เทียนได้กล่าวออกมาเชิญบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เป็นจุดจบเอามันไปเถอะพวกเราไม่ได้มีความเห็นใดๆบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์ทางดินได้กล่าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วซึ่งบรรพบุรุษเตรียมบางขั้นหกถึงขั้นที่เหลือเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาก็จะไม่มีความเห็นใดๆเช่นกันเพราะท้ายที่สุดแล้วเย่เทียนก็เทียบได้กับบรรพบุรุษเตรียมบางขั้นหกแล้วในเวลานี้ใครกันจะกล้าหักทางความคิดของเย่เทียซึ่งด้วยวิธีนี้เย่เทียนก็คว้าเอาพลังปราณสีมันเจ้ากำเนิดเจดัมบันในทันทีจากนั้นจะเดินทางกลับไปที่ประตูศักดิ์สิทธิ์ที่ว่างเปล่าเมื่อพลังปราณสีมันเจ้ากำเนิดเจดัมบันได้ถูกเย่เทียนคว้าไปบรรพบุรุษบางขั้นหกหนึ่งขั้นคนอื่นก็ได้จากไปทีละคนพวกเขาไม่กล้าที่ทำการต่อสู้และมีความคิดที่ทำการครอบครองพลังปราณสีมันเจ้ากำเนิดเจดัมบันต่อไปเพราะท้ายที่สุดแล้วตัวตนคนเย่เทียนนั้นมันน่าสะพรึงกลัวมากเกินไปแม้แต่บรรพบุรุษดาวช้างไปก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เทียและผู้ใดกันกล้าที่จะมีความคิดในการแย่งชิงพลังปราณสีม่วงเจ้ากำเนิดเทวบันป่าและข้อมูลที่ว่าเย่เทียนสามารถชนะบรรพบุรุษเตาช้างไปก็ได้แพร่กระจายออกไปมันนั้นยังได้แพร่กระจายไปจากอาณาจักรที่ระบางขั้นสูงอื่นอีกด้วยบรรพบุรุษบางคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้มากนักแต่เมื่อเวลาผ่านไป อาณาจักรขั้นสูงช้างไปก็ดูเหมือนจะไม่ปฏิเสธดังนั้นพระพุทธบันหลายคนจึงเริ่มเชื่อเขาเรือดังกล่าวณส่วนพระคนแดนแห่งหนึ่งรับสายของบุตรบังขั้นหกหลายคนได้ทำการรวมตัวกันไปในที่แห่งนี้เพื่อทำการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องบางอย่างไม่นานจากนั้นการหารือในเรื่องนี้ก็ได้สิ้นสุดลงทันใดนั้นบรรพบุรุษบางขั้นหกคนหนึ่งก็ได้ทำการเอ่ยถามบรรพบุรุษเตาช้างไปบรรพบุรุษเตาช้างไปข้าได้มาว่าเจ้านั้นได้ทำการพ่ายแพ้ต่อบรรพบุรุษบางขั้นหกเกินขั้นจริงอย่างนั้นเตอบรรพบุรุษบางขั้นหกผู้นี้ได้ทำการล้อเลียนแล้วมันยังไงล่ะอีกฝ่ายนั้นคือสัตว์ประหลาดที่แท้จริงเขาได้ทำการเข้าใจไปถึงสุดมากสิ่ง365ประเภทและยังได้ทำการศึกษาทักษะปรมาจารย์ตีดำบันขั้นไปถึงสุดอีกหลายประเภทอีกด้วยและดูเหมือนว่ารากฐานการบ่มเพาะของเขานั้นจะล้ำลึกไปอย่างมากอย่างน้อยการรวมราวตารเจนของเขานั้นจะต้องมีมากกว่าร้อยครั้งความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าบรรพบุรุษบางขั้นหกแม้แต่น้อยบรรพบุรุษเตาช้างไปได้กล่าวขึ้นมาโดยทักษะปรมาจารย์ตีดำบันเพียงสุดและเพียงสุด365ชนิดนี่เป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆและเขายังทำการรวมราวตารเจนมากกว่าร้อยครั้งซึ่งสามารถจะได้กับบรรพบุรุษจำบังขั้นที่หกการที่บรรพบุรุษแห่งเตาช้างไปพ่ายแพ้มันเป็นเรื่องธรรมดาไปอย่างมากเพราะบรรพบุรุษเตาไทกูก็สามารถเอาชนะบรรพบุรุษจำบังขั้นหกด้วยขอบเขตการบ่มเพาะบรรพบุรุษจำบังขั้นหกหนึ่งขั้นได้เช่นกันแต่น่าเสียดายบรรพบุรุษแห่งเตาไทกูไม่ได้ทำการรวมราวตารสีดำตรงครบ365ครั้งเพราะมันนั้นยากเกินไปบรรพบุรุษไทกูได้ออกจากภูภาคเดรัมบันมาเป็นเวลานานแต่ในตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าเขานั้นสามารถเติบโตไปไกลแค่ไหนบางทีเขาอาจจะสามารถบรรลุขอบเขตบรรพบุรุษบางขั้นที่7ได้ก็ได้บรรพบุรุษบางขั้นที่7อย่างนั้น นั่นมันยากมากเกินไปข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ข้าว่าเรื่องราวที่บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์แห่งจุดจบสามารถชนะบรรพบุรุษแห่งเต่าช้างกูตามันอาจจะทำให้พวกเจ้าต้องการทำการคัดเลือกเขาเข้าสู่สมาพันธ์ตำนานที่ดำบันหรือไม่เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของเขาภายในปัจจุบันแล้วเขาก็สามารถที่ได้กับบรรพบุรุษจำบังขั้นที่6ไม่ได้แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นจะแข็งแกร่งเพียงใดเขาก็ยังคงเป็นเพียงบุรุษจำบังขั้นหกหนึ่งขั้นเขายังไม่ใช่บรรพบุรุษจำบังขั้นหกที่แท้จริงสหพันธ์ตำนานที่ดำบันของพวกเราจะยอมรับเฉพาะบรรพบุรุษจำบังขั้นหกเท่านั้นไม่เช่นนั้นกฎเกณฑ์มันจะถูกทำลายลงใช่แล้วเว้นแต่ว่าเขาจะสามารถยกระดับกลายเป็นบุตรบังขั้นที่6ตาเขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นสมาชิกของพันตำนานที่ดำบันบรรพบุรุษบางขั้นหกเหล่านี้ได้ทำการพูดคุยกันอีกสักพักหนึ่งจากนั้นก็ทำการแยกจากกันไปทีละคนการรองรับอวตารเชียงตรงเราสามารถทำได้แล้ว197ครั้งและครั้งต่อไป มันดูเหมือนจะไม่ง่ายเลยเย่เทียนได้ทำการสูดหายใจเข้าลึกๆนี่มันยากเกินไปในตอนนี้ถ้าหากเขาต้องการหลอมรวมร่างอวตารจิตดำรงอีกหนึ่งร่างเขาจะต้องใช้ร่างกายของรอบหลายสิบตนจึงจะมีความหวังที่จะสำเร็จสิ่งนี้เป็นตัวเขาและถ้าหากมันถูกแทนที่ด้วยบรรพบุรุษบางขั้นหกขั้นคนอื่นมันคงเป็นไปไม่ได้ที่สามารถทำได้แม้ว่าศักยภาพของพวกเขาจะเหมือนกับเย่เทียนแต่พวกเขาไม่ได้มีร่างกายขัดรอทุกครั้งที่พวกเขาได้รับความเสียหายหลังจากได้รับความเสียหายตามคำเมทัวรากฐานของพวกเขาจะไม่สามารถก้าวหน้าได้อีกต่อไปพวกเขานี้จะถูกบังคับให้ทำการโจมตีขอบเขตบรรพบุรุษบางขั้นที่6เท่านั้นไม่สามารถยกระดับไปในสถานะที่สมบูรณ์แบบได้แต่แน่นอนว่าถ้าหากพวกเขามีสมบัติในเมทัวที่ช่วยในการตัดหอคอยจะจำตรงและหลอมรวมร่างอวตารที่จำตรงมันนั้นก็อาจจะสามารถทำได้ต่อไปแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีสมบัติเหล่านี้อยู่ในภูมิภาคที่ดำบันทั้งหมดแต่จำนวนของมันนั้นก็คงจะมากเกินไปและอาจจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับโอจำบังขั้นหกถึงขั้นในการหลอมรวมร่างอวตารที่ดำตรงเกือบ200ตัวขึ้นมาหลังจากทำการหลอมรวมร่างอวตารที่ดำรงแล้วเรานั้นจะต้องใช้เวลาได้สกรตบนป่าและขั้นตอนเหล่านี้เราก็ต้องจัดเตรียมทรัพยากรสำหรับการครอบงำร่างกายของเราขึ้นมาซึ่งพวกมันได้ใช้ทรัพยากรไปมากเกินไปมันทำให้เรานั้นขาดแคลนทรัพยากรเย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่โชคดีที่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้ทรงพลังอันดับที่หนึ่งในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงแต่เขาจึงสามารถครอบครองสมบัติได้อย่างมากมายและถ้าหากเขาทำการรวบรวมพวกมันทีละชิ้นเขาก็จะได้ทรัพยากรที่เพียงพอแต่ทรัพยากรเหล่านี้ก็อาจจะไม่เพียงพอเสมอไปไม่น่าแปลกใจเลยที่บรรพบุรุษเตาช้างไปแทบจะไม่เคยอยู่ภายในอาณาจักรขั้นสูงช้างไปเลยเพราะดูเหมือนว่าเขานั้นจะขาดแคลนทรัพยากรเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเขามีร่างกายที่แหลกราและการอยู่ในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อทำให้เขาไม่เดินทางไปยังอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงอื่นๆเพื่อทำการรวบรวมทรัพยากรอย่างบาครั่งดังนั้นในวันนี้เย่เทียนจะได้ส่งร่างกายเราไปหนึ่งร่างออกจากอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงภูมิภาคจิดำปันมีอาณาจักรจิรบางขั้นสูงจำนวน93แห่งและอาณาจักรจิรบางขั้นสูงแต่ละแห่งก็เป็นตัวแทนของภาคหนึ่งภูมิภาควิญญาณขั้นสูงนั้นอ่อนแอและไม่ได้มีทรัพยากรที่เพียงพอความแข็งแกร่งของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงนั้นอาจดีและทรงพลังมากเพียงพอแต่มันไม่ได้เป็นภูมิภาคที่ทรงพลังที่สุดมันไม่ได้อยู่ใน10อันดับแรกของอาณาจักรจิรบางขั้นสูงด้วยซ้ำและในวันนี้เย่เทียนก็เดินทางมาถึงอาณาจักรขั้นสูงซีเวียงกูมันนั้นเป็นหนึ่งในภูมิภาคชั้นสูงจนสามารถเจนอันดับ1 ใน 10ของอาณาจักรจิรบางขั้นสูงได้ตามความเข้าใจของเย่เทียน มันมีพระพุทธบังขั้น6-7 คนภายในอาณาจักรจินบังขั้นสูงแห่งดีโดย3คนภายใน7คนนั้นได้ทำการหายสาบสูญไปหลายปีและไม่มีใครทราบว่าพวกเขาได้ตกตายไปแล้วหรือจางแต่ถึงอย่างไรก็ตามอาณาจักรขั้นสูงซีเวียงกูก็ยังคงทรงพลังไปอย่างจริงมันมีพระพุทธบังขั้น6กึ่งขั้นตำแหน่งไม่ต่ออยู่ในอาณาจักรขั้นสูงซีเวียงกูเย่เทียนได้ทำการอุทานขึ้นมาจำนวนของพุทธบังขั้น6กึ่งขั้นมันมีจำนวนที่มากกว่าอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงจบนป่าแต่เมื่อคิดถึงภูมิต่างของอาณาจักรขั้นสูงซีเวียงกูแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติหากอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงมีบรรพบุรุษบางขั้น6จบนดึงถ้าหากมันผ่านไปหลายปีพวกเขาอาจจะสามารถบ่มเพาะบรรพบุรุษบางขั้น6กึ่งขั้นได้หลายคนเย่เทียนควรทำการค้นหาสมบัติภายในอาณาจักรขั้นสูงซีเวียงกูต่อไปหากมันเป็นแดนสมบัติที่มีเจ้าของและมีประโยชน์ต่อเขาเขาก็จะทำการครอบครองทรัพย์สมบัติดังกล่าวในทันทีแต่อย่างไรก็ตามเมื่อทำการจ้องมองไปรอบๆสมบัติที่ประโยชน์ต่อเขานั้นหายากไม่เกินไปในบางครั้งถ้าหากว่าเขาค้นพบสมบัติตอนดีเขาก็จะทำการเก็บเกี่ยวพวกมันเอาไปแต่มีทรัพยากรหลายชนิดที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อเขาปรากฏตัวขึ้นแต่แน่นอนว่ามันมีทรัพยากรทั่วไปจำนวนมากซึ่งเขาได้ทำการเก็บเกี่ยวพวกมันทั้งหมดเขาเองก็ต้องการทรัพยากรทั่วไปเช่นกันแม้ว่าจะไม่สามารถใช้มันเพื่อทำการเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้แต่มันก็เพื่อร่างกายของเขาเองเขานั้นจะใช้มันเป็นแหล่งพลังงานของร่างกายขัดรอบและในวันนี้ในขณะที่เย่ทีกำลังจะข้ามผ่านบริเวณแห่งหนึ่งเขาก็สัมผัสได้ถึงพรสวรรค์ของผู้ตนซึ่งมันทำให้เขานั้นตกใจไม่จริงๆกับพรสวรรค์ไฟฟ้าพรสวรรค์บางพระวิทยาสุด36ประเภทเลยอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจซึ่งมันก็หมายความว่าอีกฝ่ายนั้นสามารถเข้าใจวิทยาสุด36ประเภทได้อย่างง่ายดายและจะกลายเป็นบริษัทได้อย่างง่ายดายภายในอนาคตกุญแจสำคัญก็คือมันมีพรสวรรค์อวชมีสุดประเภทที่มีศักยภาพเป็นอย่างมากและการมีพรสวรรค์อวชมีสุดมากกว่า36ประเภทมันจะทำให้เจ้าตัวดังกล่าวมีศักยภาพที่สูงเพียงใดบทศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งที่สุดที่เขาเคยเห็นมามีพรสวรรค์อวชมีสุดเพียงแค่7-8ชนิดเท่านั้นซึ่งการศึกษาเพิ่มเติมนั้นจะต้องอาศัยเวลาทรัพยากรมากมายนับไปทั่วอาชญาที่มีพรสวรรค์อวชมีสุดมากถึง36ประเภทนั้นมหายากมากเกินไปแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังสร้างมันขึ้นมาไม่ได้แม้ว่าเขาจะสามารถใช้พรสวรรค์ในการคัดลอกของเขาเพื่อมอบพรสวรรค์อวชมีสุดให้กับคนอื่นได้ซึ่งตัวเขานั้นได้พยายามแล้วแต่เขาก็สามารถมอบพรสวรรค์อวชเบงสุดให้แก่ผู้ตนคนหนึ่งได้มากสุดเพียงแค่9ประเภทเท่านั้นซึ่งครอบครัวของเขานั้นล้วนแต่มีพรสวรรค์9ประเภทเช่นกันซึ่งจำนวนที่มากกว่านั้นมันก็ไม่สามารถมอบให้ได้เพราะวิญญาณของพวกเขาไม่สามารถทนทาน ต่อพรสวรรค์แห่งพรสวรรค์10ประเภทที่10ได้เพราะท้ายที่สุดแล้วนี่เป็นพรสวรรค์ที่รับมามันไม่ใช่พรสวรรค์ที่เกิดขึ้นมาแต่กำเนิดดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่จะท้าทายสวรรค์ส่วนเหตุผลที่เขาสามารถหลอมรวมพรสวรรค์แห่งพรสวรรค์10ได้มากมายก็เพราะว่าเขานั้นมีพรสวรรค์ในการขัดต่อและการหลอมรวมพรสวรรค์แต่ละครั้งคือการเปลี่ยนแปลงเจตนาวิญญาณของเขาซึ่งมาทำให้การรวบรวมพลังของเขานั้นไม่ได้มีข้อจำกัดเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนวันพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าประการใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับขอบคุณครับ